ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Financial Mindset ช่องที่จะพาคุณมาปรับความคิดและมุมมองด้านการเงิน เพื่อเปลี่ยนชีวิตและสร้างอนาคตให้มั่นคง ยั่งยืน และนำไปสู่อิสรภาพทางด้านการเงินของคุณไปตลอดชีวิต หัวข้อวันนี้คือทำไมควรเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุน้อย เคยไหมครับที่ได้ยินคนพูดว่า ตอนนี้ยังหนุ่มสาวขอใช้ชีวิตก่อน เดี๋ยวค่อยลงทุนทีหลังก็ได้ หรือมีเงินเดือนแค่นี้จะเอาที่ไหนไปลงทุน ความจริงแล้ว เวลานี่แหละครับ คือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดในการลงทุน แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่รู้ว่าการเริ่มลงทุนเร็ว จะทำให้เราใช้เวลาช่วยสร้างความมั่งคั่งแทนเงิน ในขณะที่หลายคนเริ่มลงทุนตอนอายุ สามสิบ ปี คนที่เริ่มตอนอายุ ยี่สิบ ปี อาจจะมีเงินเกษียณมากกว่าหลายล้านบาท ทั้งที่ลงทุนเท่ากัน เพราะสิ่งที่ต่างคือเวลาและพลังของดอกเบี้ยทบต้น ยกตัวอย่างเปรียบเทียบ สมมุติว่ามีคนสองคนครับ คุณ A กับคุณ B คุณ A เริ่มลงทุนเดือนละ ห้าพัน บาท ตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ปี ถึงอายุ สามสิบห้า ปี แล้วหยุดเติมเงินต่อ ลงทุนรวม สิบห้า ปี ได้ผลตอบแทนเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี พออายุ หกสิบห้า ปี คุณ A จะมีเงินประมาณ ยี่สิบสี่จุดแปด ล้านบาท ส่วนคุณ B เริ่มลงทุนตอนอายุ สามสิบ ปี ถึงอายุ หกสิบห้า ปี ลงทุนรวม สามสิบห้า ปี ลงทุนเดือนละ ห้าพัน บาทเท่ากัน ผลตอบแทนเฉลี่ย แปดเปอร์เซ็นต์เท่ากัน แต่ตอนอายุ หกสิบห้า ปี คุณ B มีเงินประมาณ สิบสามจุดเจ็ด ล้านบาท คุณ A ลงทุนเงินสดน้อยกว่าคุณ B ถึง หนึ่งจุดสอง ล้านบาท คุณ A มีเงินเก็บเมื่อเกษียณมากกว่าคุณ B เกือบ สิบเอ็ด ล้านบาท การที่คุณ A ได้เปรียบอย่างมหาศาลไม่ได้มาจากการใช้เงินที่มากกว่า แต่มาจากการที่เขามีเวลาให้เงินทำงานนานกว่า สิบ ปีแรกเท่านั้น การลงทุนในช่วงอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี คือช่วงเวลาทองที่ให้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดในชีวิตครับ นี่คือพลังของเริ่มก่อนคือได้เปรียบกว่า ทำไมคนส่วนใหญ่ไม่เริ่มตั้งแต่วันนี้ สาเหตุหลักๆมีอยู่ สาม อย่างครับ หนึ่ง คิดว่าต้องมีเงินเยอะก่อนถึงจะเริ่มได้ จริงๆ แล้วแค่หลักร้อยหรือหลักพันต่อเดือนก็เริ่มได้ จุดสำคัญคือความสม่ำเสมอไม่ใช่จำนวนเงิน สอง กลัวขาดทุนเพราะไม่เข้าใจการลงทุน แก้ได้ด้วยการศึกษาก่อน เช่น อ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือเริ่มจากกองทุนรวมที่มีผู้จัดการกองทุนดูแล สาม ยังไม่เห็นความจำเป็นในตอนนี้ แต่เวลาคือสิ่งที่ซื้อเพิ่มไม่ได้ ถ้ารอจนพร้อมอาจจะสายเกินไป แล้วเริ่มต้นยังไงดี ต่อไปนี้คือ สี่ ขั้นตอนง่ายๆ ที่คนอายุน้อยควรเริ่มตอนนี้เลยไปเลยครับ หนึ่ง. วางงบลงทุน เริ่มจาก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของรายได้ต่อเดือน เช่น ถ้าได้เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ลงทุนแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท สอง. เลือกสินทรัพย์ที่เหมาะกับความเสี่ยง มือใหม่ลงทุนในกองทุนรวม มีความรู้เพิ่ม ลงทุนในหุ้น อี ที เอฟ หรือสินทรัพย์ดิจิทัล สาม. ออมก่อนใช้ ตั้งระบบตัดเงินอัตโนมัติทุกเดือน ดี ซี เอ ทำให้ลงทุนได้ต่อเนื่องโดยไม่รู้สึกฝืน สี่. อย่าหยุดเรียนรู้ โลกการเงินเปลี่ยนเร็วมาก คนที่เรียนรู้ก่อน ปรับตัวก่อน คือคนที่รวยกว่าในอนาคต การเริ่มลงทุนเร็วไม่ได้แปลว่าต้องเก่ง แต่แปลว่าคุณเข้าใจเวลา เงินที่คุณเริ่มลงทุนวันนี้ แม้จะน้อย แต่ถ้าให้เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ ปี มันจะเติบโตแบบที่คุณคาดไม่ถึง อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือข้ออ้างมาขวางอนาคตของคุณ ก่อนที่เราจะจบคลิปนี้ อยากฝากข้อคิดสำคัญ สาม ข้อเกี่ยวกับการเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุน้อย ไว้ให้กับผู้ฟังทุกท่านครับ ข้อที่ หนึ่ง เวลาคือเงิน เงินที่คุณจะได้รับในวัยเกษียณนั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนเงินต้นที่คุณใส่เข้าไปเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับเวลาที่คุณให้มันเติบโตอย่างเต็มที่ ข้อที่ สอง เริ่มต้นดีกว่ารอคอย การเริ่มต้นลงทุนด้วยเงิน หนึ่งพัน บาทตั้งแต่อายุ ยี่สิบ ดีกว่าการเริ่มด้วยเงิน หนึ่งแสน บาทตอนอายุ สามสิบ ปี เพราะคุณสูญเสียทศวรรษอันมีค่าของดอกเบี้ยทบต้นไป ข้อที่ สาม ความรู้คือกำไรสูงสุด จงลงทุนในความรู้ทางการเงินอย่างสม่ำเสมอ เพราะเมื่อคุณเข้าใจเครื่องมือและวิธีการ เงินของคุณก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด จำไว้นะครับ คนที่เริ่มก่อนไม่จำเป็นต้องเก่งกว่า แต่จะถึงเส้นชัยก่อนเสมอ ขอบคุณที่รับฟัง Financial Mindset ถ้าคุณชอบแนวคิดแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Financial Mindset ไว้ด้วยนะครับ เพราะเราจะมาคุยกันเพื่อปรับวิธีคิด เปลี่ยนวิธีใช้ และสร้างอนาคตทางการเงินไปด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ